Hello ครับทุกคนวันนี้อยู่ในช่อง Tham To Go นะครับ แล้วผมจะมาเล่นเกม The Hunt Mega Edition นะครับ ตอนนี้ผมได้ 3 เหรียญมาแล้วนะครับ ผมจะไปเล่นเกมแบบเชฟนะครับ เชฟอยู่ไหน นี่นะครับ Hell Chicken ดูกันวิธีเล่นคืออะไรเอ้ย Serve 5 High Quality ได้ ก็ดูง่ายดี เป็นละผมเล่นไลโวไปแล้วนะครับ เล่น Fish แล้วด้วย แล้วผมเล่น Eat the World ไปแล้วด้วย ตอนนี้ผมจะมาเล่น Def Hell Chef นะครับ ไปกันครับ The Hunt Mega Edition ยังไม่รู้เลยว่าเล่นยังไงครับ เป็นครั้งแรกที่ผมเล่นนะครับ ต้องเข้าไปตรงนี้เหรอ อุ้ยแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนกำลัง loading loading มาถึงแล้วครับ เพิ่งเริ่ม Hell Chicken
I'm Chef Ramsay, and this is Hell's Kitchen.
โอ้ทุกคน
Here, you go head-to-head against the greatest chefs on Roblox.
Amazing
I'll start by splitting you into two teams.
โห เปลี่ยนเป็น2ทีม
These are your teams. Don't get too comfortable.
โอเค
Welcome to pre-service, your opportunity to demonstrate your culinary skills. This task is all about accuracy.
ฟังก่อนอ่ะฮะอ๋อ ต้องทำอาหาร ทำยังไงเนี่ย เดินไปตรงนี้อ่ะฮะ Open เอานี้แล้วไปทำอะไร Open fish เอานี้ นี้ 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 แล้วก็1สเต็ก ไปที่เครื่องตัด chop เอา tomato ก่อนเอ้ยง่ายดี เอาเอ้ยเอ้ย chop เสร็จแล้วเร็วมากเฮ้ยเสร็จแล้วชีสเฮ้ยทานสิ โอเค แล้วไปไหนต่อ ไปต้มนะต้มขอให้พอเอา chop tomato ไปก่อน แล้วไปไหน ทำนี่ fry fry กลาง Quick to collect นี่ยังไม่เสร็จ มันก็ดูสนุกดีนะครับทุกคน
No, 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 no. You're burning it. You're so slow, it's unbelievable. You've burned it into a brick.
โอ้โห ผม burn มันครับ ไม่รู้วิธีเล่นเลยด้วยซ้ำ เอา green pepper กัน เอานี่มาทำอะไร หาสีส้ม ไม่สิ สีเขียว นี่อะไรทำอะไร อ๋อ อย่างนี้ อย่างนี้ ไปไปไป อันนี้ทำไง แค่นี้ แค่นี้ แล้วก็ไปเสิร์ฟ อ๋อ ง่ายดี The Hunt นี่แหละ มันง่าย เพราะอย่างนี้แหละครับ เสิร์ฟ เออ ผ่าน เฮ้ย เก็บเหรียญได้ด้วย
Just the top performers left. No pressure. The winning team is the red team.
เพราะไม่เป็นไรนะครับทุกคน เพราะว่าเพิ่งเล่นครั้งแรกครับ สงสาร ฉันไม่อยากไล่เขาออกเลยอะทุกคน อ๋อ ต้องไล่เขาออกด้วยเหรอครับ
It's time to leave. Log off.
บายเพื่อน มา เหลือประมาณอีก 4 จานถึงจะได้เหรียญมา
So pass it on before the time runs out, or you'll lose points.
ทำอะไรอะให้ทำอะไร ให้ไปทำอะไรเตือนนำเพื่อนไปดีกว่า ไม่รู้ว่าทำไง เพื่อนรอด้วย ผมเชฟนะ ขึ้นไป 30 วิ ไปไหนเนี่ย ไปไหนเนี่ย อ๋อ แล้ววิ่งไล่กัน เฮ้ย ทำไงเนี่ย ไม่ได้แล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย รอด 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 รอดทุกคน ผมเก่ง มันอย่างนี้นี่เอง
Go and rest until it's time for the next round.
ไม่เอา ไม่ซื้อละ ต้องรอถึง next round เมื่อกี้คืออะไรเนี่ย ไม่รู้เลย
This is dinner service. You're not just churning dishes out. You're performing a symphony. Juggle multiple orders, cook with precision, and keep customers smiling.
โอเค ให้ลูกค้ายิ้ม ให้ไปหยิบนี้ก่อน เอานี้ เอานี้ ไปเปิดตู้เย็น มีอะไรต้องใช้ อือฮึ ไป อ๋อ มีที่บอกด้วย mix เอา honey ก่อน โอ้โห ต่อไป ไปทำอะไร ไปอบในไมโครเวฟอ่ะฮะ ต้องรอดีเร็วๆเร็วๆได้ยัง
There you go. You're getting it.
ไปไหนนะ ให้ไปไหนต่อ ฮะ ไฟเหรอ ไม่ใช่ ให้ boiling อ่ะ ไม่ใช่ ให้ทำอะไร oven มาฮะ อันนี้ไปใส่ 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 เอ๊ะ อันนี้ไปใส่ อันนี้ไปใส่ แค่นี้ แล้วไปเสิร์ฟ โอ้ ง่าย เอาไปเสิร์ฟ
Impressive.
โอเค เสิร์ฟเสร็จแล้วนะครับทุกคน ต้องแบบทำอีกไหม ต้องกลับไปอีก โอเค ทำไมมา ไปไปไปเปิดตู้เย็น เปิดตู้เย็น ต้องรีบ ต้องรีบ มีอะไรอีกไหมโอ้ชีส ไปไหน ไปไหน ไป chop ไปหั่น หั่นนี้ หั่นก็ไม่โดน chop หั่นนี้ หั่นเนื้อสเต็ก โอเค แล้วไปอะไรเออไม่ใช่ ไม่ใช่ fry ไม่ใช่ทำไม mix เหรอ ไม่ใช่ โอ้ย ไม่ใช่ ก็ต้องเอาไปอบในไมโครเวฟนั่นแหละครับฮะอ๋อต้องเสิร์ฟแล้วเหรอ
You need to speed up.
ต้อง speed แล้ว ต้อง speed แล้วต้อง speed up ไปไปไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟเร็ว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 1 นาที1 นาทีเอ๊ะ1 นาทีเอง
Finally, you're getting it.
โอ้ไปทำอีกทำอีก1 นาทีนะทุกคน มันไม่มีเวลามาก ต้องทำ The Hunt Mega Edition ให้ได้ ไป chop ไป chop ไป chop ไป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 หั่นไปหั่นไปหั่นไปหั่น ลูกค้าสั่งเยอะจัง mix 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 ไปนู่นไปนู่นสับสนมากเลยทุกคน แล้วก็ mix mix egg กับไข่ Mix mix เอ้ยอันนี้ mix โลเอาไป fry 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 นี้ fry เอ้ยไม่มีละต้องรอ ต้องเป็น current step จะได้เสียงติ๊ดติ๊ดแล้วหยิบมาเลยนะ
Top of the class.
ไปเสิร์ฟไม่ ไม่ไปจัด
You're about as slow as my grandma, and she's dead.
จาน อย่าพูดเรื่องอะไรไหมไปไปไปใกล้แล้วใกล้แล้ว ไม่
Well done. You've reached the end. Let's see how you did. The winning team is
ทำคะแนนได้เยอะกว่าเพื่อนเลย
the red team.
ใครจะกลับบ้าน นี่แหละ การเล่นครั้งแรกจะเป็นอย่างนี้แหละครับทุกคน Pro player and โอ้ไม่ใช่ผมเพราะผมทำคะแนนได้เยอะสุด ขอโทษนะเพื่อน บาย ผมอยากรอด เหลือประมาณอีก3จานนะครับ แล้วก็จะได้เหรียญมา
Don't let the door hit you on the way out.
อ่าฮะ มีสัตว์ประหลาดไหม
Go and rest until it's time for the next round.
ไปพักก่อน เดินรอบได้ไหม เดินรอบๆขอดูข้างบนนะ Amazing Amazing ตอนนี้ผมเป็นเชฟที่เก่งแล้วมามาทำอาหารต่อ ผมเร็ว ผมเร็วเต้นนะฮะ ไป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  chop ไป chop ไปหั่นไปหั่นกัน chop chop หั่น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 ได้ยังหั่นนี้หั่นขนมปัง ไปฮะไปปั่นทำไมเพื่อนทำเร็วจัง ติดติดมาเร็ว
You're mastering the art.
ไปผสมนี้ผสมเอาไปจัดจาน โอ้เร็วจัง ไปเสิร์ฟ เร็ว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 เสิร์ฟสิค่ะเสิร์ฟพุทเสิร์ฟไป เอาแค่นี้ แค่นี้ ฮะ แค่นี้ฮะแปลกจัง ทำเร็วกว่าคนอื่นอีกในทีม แต่สกอร์ประมาณ 139
Time's up. Scores on the doors. The winning team is the red team.
ไม่เป็นไร อย่างน้อยผมก็ทำคะแนนเยอะสุดกว่าเพื่อนนะ อ่ะฮะ แล้วก็ ไม่ใช่ผมอยู่ดี เอาคนนี้ออก เอาคนนี้ออกก็ได้ สงสารคนนี้ เพราะคนนี้สิได้หลายครั้งไปแล้ว ไม่เป็นไร Go home.
Well, somebody had to go.
เหลือประมาณอีก2จานจะได้เหรียญมาแล้วครับ
Where's the lamb sauce? Where is it?
อะไรเนี่ย